Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาวินและน้องยดาและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินจะมาเกาะความดังความฮอตค่ะของดารานางเอกสาวที่ตอนนี้มีผลงานกับเรื่อง
น่ารักมากมากมากค่ะ
น้องยดา
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่เท่าไหร่ของคุณแล้วคะ
ว้ายไม่ได้นับเลย คือถ่ายสลับขั้นกันไปค่ะ ภาพยนตร์ซีรีส์แล้วก็แบบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลืมไปหมดแล้ว
ตลอด อืม แต่คุณเป็นนางนาค สองพันยี่สิบห้า แล้ว
ใช่
ความสดความใหม่ของภาพยนตร์เรื่องนี้คืออะไร
คือพี่มาวินจะมาเป็นแขกรับเชิญ
แล้ว
ไม่มี
ไม่มี
คือเวอร์ชันนี้มันแตกต่างจากทุกเวอร์ชันตรงที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าแม่นาคคือเวอร์ชันน่ากลัวมาก แต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันน่ารัก
แบวแบวเพราะว่าข้ามยุคข้ามสมัยมาตามหาพี่มา
ไม่รู้ ดูก่อนแล้ว
มันมีออกมานิดเดียวเฮ้ยมีการแบบข้ามยุคข้ามสมัยมาต้องตามจีบใช่ไหม
ต้องมาตามจีบพ่อมาก เอ้ยคุณรู้อีกแล้ว คือก็เหมือนกับว่าเราจะเป็นคนในยุคสมัยก่อนที่มาใช้ชีวิต
อืม
สองพันยี่สิบห้า ที่มีแบบมือถือ มีรถยนต์ มีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีประโยคนึงในหนังที่หนูพูดว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รัตนโกสินทร์เปลี่ยนไปแบบเช่นนี้เชียวหรือ
คือเรายังมีความเป็นยุคนั้นใช่ไหม
เราเป็นยุคนั้นแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชีเป็นไทยเดิม
อืม แต่ก็ต้องคงความเป็น comedy ด้วยนี่ในเรื่อง
คือเขาไม่ได้ยกหน้าที่ให้แก๊งสามชาเลยค่ะ พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่ง
อ่า นี่คือความสนุกของในเรื่องนี้ก็คือจะไม่ได้ดูแบบน่ากลัวหรือว่าเป็นพล็อตเรื่องเดิมๆอย่างที่คนเคยดูมา
ใช่ คือพาลูกพาหลานไปดูได้เลยอ่ะ ไม่มีผีแบบว่าตาถลนออกมาให้คุณผู้ชมได้ตกใจกลัวกัน
อืม อืม
มีแต่ความสนุกแล้วก็ความรักโรแมนติก
ต้องบอกเลยว่าสวยครบจริงๆเพราะว่าส่วนตัวพี่มาวินชอบยดามาก
ขอบพระคุณค่ะ
ขอการขอบคุณเป็นเงินได้ไหมคะ พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีแขกรับเชิญด้วย
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มียดาที่ไหนล่ะมีแม่พลอยที่นั่นล่ะแม่ลูกคู่นี้ละเขาดูแลกันมาตลอด น่ารักที่สุด
ตอนนี้เราต้องกราบสวัสดีคุณหมอพลอยก่อนสำหรับพี่มาวินเพราะว่าเป็นลูกดวงอยู่นี่คือคุณแม่ของน้องยดานะคะคุณแม่พลอยนะคะต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันมาตลอดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว
ไหนๆก็ออกทีวีแล้วกระซิบนิดนึงดื้อไหม
โอ๊ย เอาตอนไหน
เอาเอาตอนที่แบบอยู่กับแม่มันแม่รู้สึกดื้อไหมเออ
<laughs> ไม่ดื้อเลยค่ะ <laughs>
เกือบละเสียวสันหลังว่าเป็นเด็กที่มีอะไรก็จะปรึกษาแม่ตลอด
ใช่ค่ะน้องจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมแล้วความผูกพันของยดากับแม่พลอยล่ะคะ
อุ้ยยุ่งเหยิงเลยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง
ยดาอยากบอกอะไรแม่บ้าง
แม่นี้มีบอก คือแม่ก็เหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงที่เลี้ยงลูกเก่งมาก เป็น super mom อ่ะ หนูก็จะให้เครดิตคุณแม่ว่าที่หนูมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคุณแม่นะคะ
อุ๊ย น้ำตาจะไหล
โอ้สุดจริงๆซึมซับรับรู้มาตลอดกับความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้น้องยดาเนี่ยเล่นก็ดีร้องเพลงยังได้ด้วยและนี่ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อีกแต่ว่าแม่ก็เป็นนักร้องเก่าพอได้มาโดเรมี
พอได้ โด เร มี ฟอ
<laughs> น้องญดาโชว์ skill นิดนึงร้องเพลงขอสักท่อน
เพลงประกอบภาพยนตร์
เออ
<laughs> แล้วขำอยู่
สามสองหนึ่ง
อยากบอกว่ารักมากมากกลัวจะเสียเธอไป
แม่
อืม
ภูมิใจไหม
ภูมิใจที่สุดในโลก
สุดท้ายต้องบอกนิดนึงดีกว่าแฟนคลับขอบคุณนิดนึง
คือต้องขอบคุณแฟนคลับจริงๆ ขอบคุณคนดูด้วยค่ะ คือทุกผลงานของหนูที่ออกมาถ้าขาดคนดูไปก็คือไม่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณด้อมหนูด้วย แก๊งกระต่ายขาว ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีหนูในวันนี้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ยังมีธุรกิจอะไรอีกแม่
ธุรกิจทำสังฆทานจัดตามงบประมาณได้เลยนะคะออมบุญสังฆทานฝากไว้ด้วยนะคะ
อืม วันนี้ขอบคุณมากค่ะแม่ลูกที่น่ารักขอบพระคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ